กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องอยู่กับนนท์นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนเนี่ยไปดูวิธีการตั้งอะเสนะครับผมก่อนที่จะทำการขึ้นหลังคาเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าด้านหลังผมเนี่ยมีบ้านอยู่มากมายเลยนะครับผมก็เตรียมพร้อมสำหรับที่จะทำการขึ้นโครงหลังคา ซึ่งโครงหลังคาของผมนะครับผมเป็นโครงหลังคาจากบริษัท นะครับเพื่อนๆทุกๆคนก็จะเป็นโครงทัดสำเร็จรูปเข้ามาติดตั้งหน้างานให้กับทางผมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากทำโครงหลังคาเหล็ก หรือใครอยากทำโครงหลังคาทัดนะครับผมก็ให้ดูคลิปนี้เป็นองค์ประกอบก็ได้นะครับผมเพราะว่าทุกๆบ้านทุกๆงานต่อเติมเนี่ยจะต้องมีการขึ้นงานของในส่วนโครงหลังคา ซึ่งจุดเริ่มต้นของมันก็คืออะเสทุกบ้านต้องมีอะเสอย่างแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกๆท่านเนี่ยไปเดินดูนะผมรอบๆตัวบ้านของเราเลยว่า มีวิธีการตรวจงานอย่างไร มีวิธีการขึ้นงานยังไงนะครับผมให้ตรงดิ่วและก็ถูกต้องแน่นอนอะเสไม่มีผิดพลาดนะครับผมไปดูกันไปอย่างแรกสุดเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเห็นได้จากคู่นี้ก่อนเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยยังไม่มีเพจไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะผมเป็นแค่เสาเปล่าๆนะครับผมที่ขึ้นอยู่บริเวณด้านบน จากนั้นเพื่อนมองไปข้างๆตัวนั้นนะฮะก็จะทำการวางอะเสเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตัวกลางกันนะครับเพื่อนๆไปและเราก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนของตัวบ้านแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกๆคน ตอนนี้นะผมสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำในการเตรียมตัวตรวจงาน หรือเตรียมตัวขึ้นงานอะเส ก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยต้องมีเส้นระดับนะครับผมในการบ่งบอกว่าระดับอะเสของเราเนี่ยจะไปถูกตั้งที่ระดับไหนเนี่ย จะเห็นได้ว่าด้านบนหัวของผมเนี่ยจะมีอะเสแล้วเพื่อนๆจะไม่รู้เลยนะฮะว่ามันจะถูกตั้งที่ระดับตัวไหน ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเส้นบอกระดับถูกไหมครับ นี่เพื่อนๆลองมาดูใกล้ๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูเส้นบอกระดับของที่ติดตั้งอะเสนะครับมานี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นตัวอย่างของตัวเส้นบอกระดับนะครับเพื่อนๆเส้นนี้นะผมเราจะตีไว้ที่เสาทุกๆตัวนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะแปลงนู้นหรือว่าแปลงไหนๆของเราก็ต้องมีหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 หรือชั้น 2 ใครที่สงสัยนะผมว่ามีวิธีการหายังไงกด 2 เอาไว้ <laughs> กด 2 เอาไว้เดี๋ยวผมมาสอน แต่ถ้าใครไม่สนใจบอกว่าเอ้ยกูรู้อยู่แล้วกด 1 ไว้เลยอ้าวมันบอกมาโชว์มาเลยว่ากูเก่ง บอกกันไปเลยนี่นะฮะมีทุกตัวมีทุกตัวมันเป็นระดับที่เอาไว้บ่งบอกนะครับเพื่อนๆทุกๆคน เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เพื่อนๆนะครับผมมีตัวเส้นบอกระดับไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะขึ้นงานอย่าลืม หรือว่าจะตรวจงานให้เช็คเส้นระดับก่อนขั้นแรกนะครับเพื่อนๆ เพราะช่างแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะทำออกมาในระดับที่ไม่เท่ากัน อย่างตัวนี้เนี่ยเส้นออฟของเขานะครับผมคือเส้น 1.5 เมตร ส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่ช่างที่เราจะทำงานหรือว่าเป็นงานส่วนตัวของตัวผมเนี่ยจะทำอยู่ที่ระดับออฟ1เมตร นั่นจะเป็นตัวเลขที่มองค่อนข้างง่ายมากๆเลย เราก็ให้มาดูตัวนี้ 1.5 เมตรนะครับผมเส้นระดับจะอยู่ที่บริเวณตรงนิ้วผมตรงนี้เลย และ เพื่อนๆต้องอ่านแบบให้เป็นในระดับถัดมาต้องอ่านแบบให้ออกแบบของผมเนี่ยเขาบอกว่า เส้นหลังอะเสเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ บวก3เมตร35จากพื้นเพราะฉะนั้นเนี่ย3เมตร35ใช่ไหมเพื่อนๆลบกับตัวอะเสเนื้ออะเสเนี่ย เพื่อนๆดู เนื้ออะเสหมายความว่าความสูงในแนวตั้งของตัวอะเสตรงนี้นะฮะ ของผมเนี่ยใช้อะเสหน้า 425 หรือก็คือความหนาของมันเนี่ยอยู่ที่ 12.5 เซนเพราะฉะนั้น3เมตร35ต้องเอาไปหักลบกับ 12.5 เพราะหลังอะเสคือด้านบนหลังอะเส หักลบลงมาจะได้ท้องอะเสก็จะได้3เมตร 22.5 นะครับเพื่อนๆจากนั้นมีอะไรอีกเพื่อนๆจากนั้นก็จะมีตัวเพจอีกเท่าไหร่เพจอีก6มิลตีไปคร่าวๆ3เมตร22เซนพอดีให้ตัดเหล็กนะครับผมขั้นตอนแรกก็คือให้ตัดเหล็กที่ระดับ3เมตร22พอวางเพจเสร็จแล้วมันจะกลายมาเป็น3เมตร 22.5 พอวางตัวอะเสเหล็กของเราทับไปอีก1ครั้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็น3เมตร35อย่างที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับถ้าสมมติใครจะมาตรวจงานก็สามารถดึงขึ้นไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เช็คลงมาที่เส้น ตัวนี้ได้อยู่ที่ 1.90 นะครับเพื่อนๆ 1.90 ในที่นี้ก็บวกไปอีก1เมตร50ก็จะได้อยู่ที่3เมตร40เซนนะครับเพื่อนๆ ก็ทำไมถึงเป็น3เมตร40เซนเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมมาดูตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าพื้นตัวพวกนี้นะครับผมที่ทำกันอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีการเทปรับหน้าอันนี้คือพื้นคอนกรีตซึ่งเป็นตัวพื้นรับน้ำหนักเห็นขอบด้านข้างไหมครับ นี่ แต่นะครับเพื่อนๆอย่าลืมว่าพื้นตัวนี้เนี่ยจะต้องมีการ ปูกระเบื้องเพิ่มขึ้นมาอีก5เซนช่างก็เลยทำการบวกเผื่อเอาไว้เพิ่ม5เซนนะครับผมเป็น3เมตร40พอปูกระเบื้อง5เซนเสร็จแล้วจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ3เมตร35ตามแบบครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือวิธีที่ถูกต้อง จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการ วางเพจเหล็กให้เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้ จากนั้นก็นำอะเสที่เชื่อมคู่กันเสร็จแล้วเนี่ยอะเสของเราเป็นตัวอะเสคู่นะเพื่อนๆก็เชื่อมกันที่ด้านล่างเสร็จปุ๊บก็ยกขึ้นมาวางไว้ที่ด้านบนเลย นี่งานง่ายๆงานหมูๆเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆง่ายไหมครับวิธีการตรวจงาน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวิธีการตรวจงานง่ายมากๆเลยใช่ไหมฮะสำหรับวิธีการตั้งอะเส ขั้นตอนแรก ต้องมีเส้นบอกระดับเช็คเส้นบอกระดับให้ดีว่าระดับที่ช่างทำไว้ให้เราเนี่ยนับตั้งแต่ finishing หรือว่านับตั้งแต่โครงสร้าง จากนั้นให้เพื่อนๆอ่านแบบให้ออกขั้นตอนที่2มาดูแบบ ดูว่าหลังอะเส บวกอยู่ที่เท่าไหร่ และตัวเหล็กอะเสที่นำมาใช้มีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่อย่างตัวนี้สูงอยู่ที่ 12.5 ระดับพื้นจาก finishing จนถึงหลังอะเสที่ให้เอาไว้คือ3เมตร35 ก็เอา3เมตร35 ลบกับอะเส 12.5 เซนก็เหลือ3เมตร22เซนจุด5จากนั้นเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆลบระดับ หลังเพจระดับเพจเนี่ยแหละความหนาของเพจออกอีก5มิล6มิลแล้วแต่ว่าใครใช้แบบไหนลบออกไปเลย จากนั้นก็ให้ตัดเหล็ก หัวเสาเนี่ย โชะได้เลย แล้ววางเพจจากนั้น turn อะเสที่ด้านบน เราก็จะได้ แบบที่เห็นกันอยู่ตอนนี้เลย แล้วก็มีมาตรฐานอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทำเสาทุกๆต้นให้เท่ากัน ตั้งเพจก่อนนะเพื่อนๆตั้งเพจให้ครบก่อนเช็คเพจให้ดี จากนั้นค่อยวางเหล็ก แล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับงานของคุณอย่างแน่นอน ครับผมพอเพื่อนๆตั้งเพจเสร็จนี่ ด้านหลังผม โครงหลังคาเราก็จะลงได้แบบง่ายดายแล้วก็ไม่มีปัญหาเลย ช่างโครงหลังคาผมมาเนี่ยก็บอกว่าโอ้ย very good you know พูดเป็นเสียงเดียวเลยครับว่า get out ไม่ใช่ very good นะครับผม ใครนะครับผมที่ชอบคลิปแบบนี้ชอบสไตล์แบบนี้นะผมการตรวจงานการทำงานแบบไม่มีปัญหาไหลกันไปยาวๆ เราทำได้ช่างทำดี คนต่องานสบายใจ ทำแบบนี้นะผมไปเรื่อยๆ งานเราไม่มีปัญหาแน่นอน ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วย ถ้าติดตามกันดีๆสาระมีอีกเยอะดูหลังคาด้านหลังของพวกคุณได้เลย เดี๋ยวผมพามาดูหน่อย นี่ก็เป็นหลังคาของเรานะครับผมหลังจากที่ทำการ วางอะเสเสร็จ วางโครงหลังคาเสร็จ วางกระเบื้องหลังคาเสร็จ สวยใช่ไหมล่ะ ฝากด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอยู่กับนนท์